คุณผู้ชมครับกลายเป็นคดีที่สังคมกำลังจับตาสำหรับคดีของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปครับโดยเฉพาะประเด็นที่ตำรวจกำลังตรวจสอบมือถือของบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุลนะครับที่บันทึกคลิปเสียงของคนดังนักการเมืองนักร้องเอาไว้มากมายก่อนมีข้อมูลมานะครับว่าบอสพอลอ้างว่าไม่ได้มีการจ่ายเงินให้กับนักการเมืองแต่จ่ายให้กับพวกนักร้องเรียนโดยนักร้องเรียนที่มีการตบทรัพย์เป็นผู้หญิงแต่ไม่ได้อยู่ในวงการทางการเมืองและมักชอบบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์โดยตบทรัพย์บริษัทดิไอคอนไป 10 ล้านบาทช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาสำหรับประเด็นนี้นะครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครับพิธีกรดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยครับเปิดเผยว่าคุณผู้หญิงรายนี้เคยแฝงตัวมาในรายการโหนกระแสผมได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วแต่เปิดโอกาสให้มาเองอยากเห็นว่าเป็นยังไงซึ่งต่อมานะครับต้นอ้อเป็นหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง Facebook ครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยพุ่งเป้ามาที่เธอโดยเธอบอกว่าพี่หนุ่มอ่านข่าวเที่ยงวันเรื่องนักรีดไถเงินบริษัทดิไอคอนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนได้เงินไปเกือบ10 ล้านแล้วผู้หญิงคนนี้เคยแฝงตัวไปในรายการโหนกระแสด้วยและชอบให้บอสพอลโอนเงินผ่านมูลนิธิโดยบอกนะครับว่าตอนนี้มีคนโยงว่าต้นอ้อหมดเลย วงเล็บอะไรก็กูเนาะขอแจ้งตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่ต้นอ้อแน่นอนค่ะไม่เคยรู้จักกับบอสพอลและอ้อไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องแชร์ลูกโซ่ที่สำคัญไม่ใช่นักร้องเรียนค่ะส่วนมากจะพาผู้เสียหายที่ถูกกระทำความรุนแรงหรือเคสอื่นๆเข้าสู่กระบวนการเท่านั้นส่วนเรื่องเงินผ่านมูลนิธิสามารถตรวจสอบได้ค่ะว่ามีเงินเข้ามาถึง10 ล้านบาทหรือเปล่าส่วนคนที่กล่าวหาว่าเป็นอ้อโดยที่คุณไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเนี้ยก็อาจจะขอปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะคะและนี่ไม่จำเป็นต้องแฝงตัวไปออกรายการนะคะไปทุกครั้งก็มีผู้เสียหายทุกครั้งค่ะและคดีดิไอคอนอ้อเองไม่เคยเข้าไปยุ่งเรื่องอื่นนอกจากการรวบรวมผู้เสียหายเท่านั้นถ้าได้เงินขนาดนั้นคงไม่มานั่งขายของออนไลน์กำไรนิดหน่อยละค่ะฝากถึงคนที่กำลังเข้าใจผิดด้วยนะคะแน่นอนแหละครับว่าภายหลังการออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับชาวเน็ตก็ควานหากันต่อครับว่าสาวคนไหนที่เคยมาออกรายการโหนกระแสบ้างจนไปปักหมายปักหมุดกันที่สาวคนนี้นั่นก็คือกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์ครับซึ่งเป็นประธานศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์ต้านคนโกงดีกรีหัวหน้าพรรคสุวรรณภูมิซึ่งเธอก็ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะครับได้มีการโพสต์ Facebook ระบุว่าตบไม่ตบมาฟังจากปากพร้อมหลักฐานทุกมิติสังคมที่ยุติโดยธรรมต้องฟังให้รอบด้านพร้อมค่ะพรุ่งนี้รับฟังพร้อมกันวงเล็บเปลี่ยนเป็นที่รายการโหนกระแสด้านดาวแปดแฉกครับก็ออกมาโพสต์ว่าหรือดูร้อนหลังครูกะปิเผยถึงนักร้องสาวรีดเงิน10 ล้านดิไอคอนท่านประธานสาวมูลนิธิเลขตัวเดียวก็โพสต์ทันทีลั่นไม่เคยรู้จักบอสพอลใครกล่าวหาจ่อดำเนินคดีเอ๊ะยังไงนักเรียนคนไหนตอบข้อสอบข้อนี้บ้างขณะที่เพจบิ๊กเกียนครับก็ออกมาปล่อยคลิปเสียงที่กำลังเป็นประเด็นการตบทรัพย์10 ล้านบาทด้วย
ก็ตามเจตนารมณ์ว่าทุกอย่างคือเงินตกน้ำเมื่อทุ เงินจากว่าจากเงินตกน้ำเงินจากว่าจากเงินตกน้ำว่าจากเงินตกน้ำว่าจากเงินตกน้ำนักข่าวไม่มีไม่เสียตังค์ ในครั้งแรกนะนักข่าวไม่มีไม่เสียตังค์ นักข่าวไม่มีไม่เสียตังค์ นักข่าวไม่มีไม่เสียตังค์
ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยหลังการประชุมย่อยนอกรอบร่วมกับทางด้านของปปป.พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของปปท.และปปช.เพื่อหารือแนวทางในการตรวจสอบคลิปเสียงลับนักร้องเรียนนักการเมืองที่มีการอ้างว่าเรียกรับเงินจากบอสพอลผู้บริหารของดิไอคอนกรุ๊ปหลังจากคนขับรถของบอสพอลนำโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องมามอบให้กับตำรวจตั้งแต่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยโทรศัพท์มือถือของบอสพอลเครื่องแรกเป็นเครื่องที่ใช้ทั่วไปส่วนอีกเครื่องที่ยังเปิดไม่ได้เป็นเครื่องสำหรับใช้อัดเสียงโดยเฉพาะโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินะครับระบุว่ากรณีคลิปเสียงที่มีปรากฏออกมาตามสื่อโซเชียลต่างๆนั้นมีคลิปเสียงจำนวนมากขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการถอดคลิปเสียงอยู่เพราะมีคลิปเสียงจำนวนมากรวมถึงให้ไปดูไลน์ต่างๆเพื่อตรวจสอบหาผู้รับผลประโยชน์กับเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนใครก็แล้วแต่ที่ได้รับผลประโยชน์ให้ทำการตรวจสอบทั้งหมดโดยตนเองมีอำนาจในการดำเนินคดีกับทุกคนที่เรียกรับผลประโยชน์เบื้องต้นยืนยันทั้ง3คือคลิปเสียงประทีปคลิปเทวดาที่เป็นเครือข่ายของบอสพอลและคลิปนักการเมืองสอเสือซึ่งยืนยันได้ว่าคลิปเสียงนั้นเป็นคลิปเสียงจริงไม่ใช่คลิปตัดต่อหรือคลิป AI ทำแต่ตำรวจต้องการได้คลิปฉบับเต็มเพื่อจะได้ทำงานต่อในการสอบสวนเพราะการได้มาบางส่วนก็ได้แค่ส่งให้พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบว่ามีการตัดต่อหรือไม่ดังนั้นการยืนยันเสียงตำรวจพิสูจน์หลักฐานคงยืนยันไม่ได้ว่าเป็นใครในรายละเอียดว่าไปพูดถึงใครอะไรยังไงนักข่าวรับรู้อยู่แล้วว่าเป็นเสียงใครแต่ยังไม่ขอเปิดเผยขอเอาไว้สืบสวนต่อเพื่อดำเนินการอะไรยังไงและกำลังตรวจสอบสถานภาพว่ากลุ่มนี้มีสถานภาพในช่วงที่เปิดคลิปมาเป็นใครอะไรยังไงถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ยากที่จะดำเนินการแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาผิดได้และจากการตรวจสอบหน่วยงานของเจ้าหน้าที่รัฐทั่วไปยังไม่พบยังเร่งดำเนินการตรวจสอบโดยให้ตำรวจปอท.และตำรวจกองปราบแกะข้อมูลอยู่โดยเฉพาะที่มีการกล่าวอ้างว่ามีข้าราชการประจำรับเงินนั้นจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดว่ามีการรับเงินกันจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้างและตัวบอสพอลเองยังไม่ยอมเปิดเผยในเรื่องนี้ขณะเดียวกันนะครับประเด็นนักร้องเรียนที่ปรากฏเป็นข่าวว่าดำเนินการรีดทรัพย์บริษัทดิไอคอนก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกันซึ่งตรวจสอบพบว่ามีทั้งเพศชายและก็เพศหญิงและมูลค่าหลักล้านบาทส่วนกรณีกระแสข่าวนักร้องหญิงตบทรัพย์ไป10ล้านบาทนั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงต้นปี 67 ซึ่งพบว่าเป็นแม่ข่ายคนหนึ่งที่แตกกับดิไอคอนแล้วพาลูกทีมมาร้องปคบ.
จากนั้นมีการเจรจาได้และจ่ายเงินคืนไป 10 ล้านบาท ส่วนจะเอาผิดได้หรือไม่นั้นเรื่องนี้ต้องทำการสอบสวนเพิ่ม โดยมีปคบดำเนินการในเรื่องนี้ ส่วนนักร้องจะมีอีกหรือไม่นั้นคงต้องไปขอความร่วมมือกับบอสพอลรวมถึงการตรวจสอบโทรศัพท์ด้วยที่จะต้องไปขอความร่วมมือ เพราะโทรศัพท์มือถือเครื่องที่ 2 ที่ได้มาจากคนขับรถยังไม่สามารถปลดล็อกรหัสผ่านได้ เบื้องต้นประสานไปทางเรือนจำแล้ว คาดว่าจะเข้าไปสอบสวนบอสพอลได้ในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ ส่วนขณะนี้ทำได้แค่ video conference และบันทึกเป็นพยานหลักฐานได้ หากบอสพอลไม่ให้ความร่วมมือ ก็จะต้องยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งยินยอมปลดล็อกและดำเนินการตรวจสอบต่อไปสำหรับประเด็นเรื่องเทวดานั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าตอนนี้อยากจะเจอเทวดาตัวจริง เลยต้องกู้ไฟล์ดูคลิปเสียงทั้งหมดตอนนี้ยังไม่ทราบตัวตนว่าเป็นใคร ซึ่งตนก็อยากเจอเทวดาเหมือนกัน ส่วนที่มีการอ้างอักษรย่อว่าเทวดามีอักษรย่อปอปาและออ่างนั้น อย่าเพิ่งพูดถึงใครเลย ตอนนี้พวกเราทุกคนอยู่ในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ไม่ใช่อยู่ในเพจต่างๆ และชมรมต่างๆ เอาข้อมูลมาให้ ตำรวจคงไม่ทำแบบนั้น เพราะเราเดินไปตามข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย ส่วนเราจะสงสัยตรงไหนอะไรยังไงทางปปป.ได้เรียกมาสอบหมด คนที่ให้ข้อมูลว่ามีการจ่ายโน่นจ่ายนี่ก็จะเรียกมาสอบเช่นกัน ซึ่งขอให้มั่นใจว่าหลังจากนี้จะรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร นักข่าวก็ถามย้ำนะครับว่าแล้วตกลงเนี่ยมีเทวดาจริงหรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่า ผมก็อยากรู้ ผมอยากเจอเทวดา ให้รอดูกันต่อไป และพร้อมจะดำเนินการกระชากหน้ากากออกมาให้หมด และระวังไว้พวกที่ทำเพื่อสังคม ที่อ้างตัวเองว่ามีวิธีปราบปรามกระบวนการแชร์ลูกโซ่ ด้วยวิธีของเขา พวกนี้จะเป็นเทวดาอีกหรือไม่ อย่าไปฟังอะไรมากเพราะพระเอกนางเอกในวันนี้ก็อาจจะเป็นผู้ร้ายก็ได้ และเราจะเดินด้วยพยานหลักฐานใครเกี่ยวข้อง พวกนี้อาจจะเป็นเทวดาอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะตกสวรรค์ก็ได้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังบอกถึงกรณีการโอนเงินคริปโตด้วยนะครับว่าขณะนี้ตำรวจทางด้านปอสเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบครับเพราะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นไปตามที่มีการเปิดเผยหรือไม่เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นการโอนยอดเงินตามปกติทุกวันครับและคุณผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับทางด้านของกฤษอนงค์กันสักหน่อยดีกว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับสำหรับกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์ครับชื่อเล่นว่าพัฒนะครับเป็นหัวหน้าพรรคสุวรรณภูมิรหัสพรรค211ตั้งแต่2เมษายน66และเป็นประธานอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์เปิดเพจกฤษอนงค์ต้านโกงกฤษอนงค์ออนไลน์สคอ.ศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์ซึ่งเป็นเครือข่ายให้ความรู้คำแนะนำรับเรื่องราวร้องทุกข์ประสานงานหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายบูรณาการซึ่งกฤษอนงค์นะครับเธอได้ปรากฏตัวล่าสุดในรายการโหนกระแสตอนติดกับดักรักบอสตัวร้าย EP 4 ตอนตามหาหมอและคนเก็บขยะ EP 1781 เทปวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งมาร่วมรายการกับพี่หนุ่มกรรชัยและก็พี่กันจอมพลังนะครับโดยได้มาให้ความรู้ในรายการเกี่ยวกับเรื่องการแชร์ลูกโซ่การทำธุรกิจขายตรงระหว่างรายการยังได้รับคำชมและผลตอบรับจากชาวเน็ตที่เข้ามาชมรายการสดว่าให้ความรู้ดีมากๆและเธอก็อธิบายได้อย่างชัดเจน